โอ้ยขึ้นแท้นี่
อ๋อเห็นผู้สาวเนาะ
โอ้
เห็นบ่เด้อเฮ้ย
เฮ็ด
นี่ก็ได้โห
อู้
สาวว่านี่ก็
ระวังชนเราได้ฮะ เอาน้ำไว้ให้ทั้งลูก จากลูกจากแม่แล้วเนาะกินน้ำกันนี่แหละ
แต่เก่าเรายกได้ชอบนี่เลย
โอ้
มันนี่ยกได้ ออกไป
ประมาณพี่ได้เนาะ นี่
นี่แหละ6 เมตรมันก็โค้งตัวนี้
4 5 6ประมาณนี้
เหลือไว้6กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุขุสู่คนเด้อพี่น้องเด้อเนาะ คือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้องเด้อเปิดกล้องมากับพี่น้องเนาะพบเจอกับบ่เสียงพี่น้องเอ้ยเป็นเวลา5 โมงแลงเนาะ บ่เสียงก็ออกไปพี่น้องเอ้ย ไปซื้อปูนเนาะจำนวน4กระสอบปูนแดง เพื่อจะกะเกียม มื้ออื่นนี่แหละพี่น้องเนาะ ไว้ให้ทางทีมงานพ่อตาดำเนินการเนาะแล้วก็ซื้อตะปูมานำพี่น้องเอ้ย มีอยู่5 8 10เนาะอย่างละแก๊สอันนี้ก็ซื้อมาเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เป็นของทั้งหมดทั้งมวลพี่น้องเอ้ยเนาะที่บ่เสียงซื้อมามื้อนี้จะดำเนินการ สร้างบ้านเรือนซานให้ทางน้องโมพี่น้องเนาะ เป็นของทางแม่ใจดีเนาะทางแม่นางจากประเทศอังกฤษเด้อเนาะ เอาจังไดก็เป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้อเนาะเข้ามาหับมาชมพี่น้องเนาะ แต่ก่อนอื่นพี่น้องเนาะตอนนี้กับบ่เสียงอยู่หน้าบ้านเฮือนซานของทาง น้องปูปาหรือว่าทางเอ้ยเพชรนี่แหละ มาหับเอาทางทีมงานพ่อตาคนจักคนหรือสองคน ไป เอาปูนลงก่อนพี่น้องเนาะเพราะว่าอยู่พุ่นแล้วก็บ่มีน้องโมก็อยู่กับลูกน้อยแล้ว อย่าไปขนลงเพิ่นแล้วก็แม่นมาส่งเพิ่นหานะพี่น้องเนาะ ห่างเหินกันนานสำหรับทางช่างเตี้ย
สบายดี
อ้าวยังคือแผ่นใหญ่แท้นี่
เป็นไงตัดออกใหญ่โพด
โอ้โหดีโดไอ้เนาะ อ๋อ ชัดเจนอันนี้เนาะ โอ้เสียงดังพี่น้องเนาะขออนุญาตปิดก่อนแป๊บนึง อึดบะนี่เนาะ อ้าวโธ่ ระวังลื่นเด้อ
สบายดี
อ้าวเนาะ
สบายดี
ปัดกวดแล้วนี่เนาะ
โดย
สบายดี
<laughs> มาดีกันตอนค่ำตอนแรงๆเนาะ จอจี้เข้ามาได้มื้อนี้วันที่9ได้ที่10ได้ มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่สิลาเมื่อบ้านอยู่บ่นี่ปีใหม่เนาะนี่
เหนื่อยเลยเนาะ
ฮะ
เหนื่อยอยู่
เอ้ยบ่เมื่อซะเป็นหยัง <laughs>
หมึกหมูเนี่ยนะโอ้
เออ
ผู้ใหญ่เพิ่นนะ
เมื่อกับบ่เมื่อนี่
พาอยู่ก็อยู่พาเมื่อก็เมื่อ
จนมากแล้วบ่อยู่หรอก
บ้า
เนาะโอ้กำลัง เคาะปุกปักปุกปักเยอะนี่ อ๋อนี่ก็อยากแนวเรียบร้อยแล้วนี่เนาะ
แล้วหนึ่ง
เดี๋ยวห้องนี้พี่น้องเนาะห้องนี้น่าจะแล้วมั้งนี่
แล้วเลย
ห้องนี้สุดท้ายเนาะ
สวัสดี
โดย เอาสะเนาะพี่น้องไปออกมานอกพี่ก่อน เรียบร้อยเนาะ เอาสามีแต่อยาก ให้ไปเบิ่งน้ำจักสองคนก็ได้ พอได้เฮือนน้องโม ว่าเนี่ยซื้อปูนมาอยู่ในรถนี่ว่ายังลงไปโจมซอยแน่วะ
ได้
ไปเนาะ
ก็ไป
ในมืออื่นจังว่าดำเนินการเลยเนาะ
โดย
จักสองคนก็ได้
2 3 4
สองคนเดี๋ยวค้างมาเดี๋ยวจัง แวะไปอันซื้อน้ำมาด้วย
นั่นแหละนะ
ไปสองสามคนก็ได้
เฮ้ยบอก
<laughs>
ตุกเอาขึ้นได้ป่ะ
ตุ๊กก็เอาไปด้วยก็ได้ เพราะว่าต้องไปเปลี่ยนเด้เอาขึ้นหมดเลยก็ได้
ของเราได้จ้ะตอนนั้น
ทั้งพุ่นบ่มีเด้อเดี๋ยว บ่ว่า
แล้วก็ตุกมัน เอาบุญชื่อมันสามหน่วยเนาะอยู่นี่ เราจะซื้อพุ่นนะ
เอามาพูดได้หน่วยนึง
ไปเฮ็ดเอาไปพุ่นได้หมดนะ
เอาไปพุ่นละเฮือนไปพุ่นละดึงไปพุ่นละ
ดึงพุ่นของเรากับป้านี่เหมือนตุกของเรา
เนี่ยน่ะตุ๊กอยู่นะเนี่ยสีนี่กับตัวนั้น
เอา อาหารบ่แล้วบ่อยู่กับเบื้องมื้นบ่อยู่ <laughs>
บ่มีหูบ่นะบ่มีหูบ่นะของเราน่ะ
ของอยู่นี่จ้ะ
ฮะเดี๋ยวอันน่ะพอได้เอาปูดงไปแล้วไปเอาน้ำเลยพี่น้องเอ้ยเนาะนี่แหละ น้ำนี่ไปให้ทั้งน้องโมเพิ่นอันนี้น้ำแพ็คนี่ เนาะ มาทางไหนเด้นี่เนาะ
ให้แม่ไปซื้อครีม
ซื้อครีม ว้าย คักแล้วนี่เนาะ กันแดดได้ช่วงนี้ฮ้อนแท้เนาะปีใหม่นี่หน้าไหม้ไปเลยพี่น้องเอ้ย ก่อนสิเว้ากันเนาะ อ่ะซะเนาะพุ่นแหละไป เบิ่งน้ำกันเนาะอยู่บ้านเฮือนซานของทางน้องโมพูดคุยน้ำกันอีก จักเทื่อนึงพี่น้องเอ้ย อ๋อบาดนี้มาฮอดแล้ว บาดนี้ใช้ ล่มคือหัวล่มปลางางอยู่อันนี้ ปีนท้องปลางางอยู่อันนี้ <laughs>
คุณเลยคนนอนยังงามบกคุณเด้อ
เนาะ
ลองมือ
เอาไว้ใช้ปูนนี่
เอา ปูนนี่
ห้องไว้ห้องไว้
ปูนแล้ว
ห้องไว้ปูห้อยเสานี่
เอา มองอันนั้นก็ได้มองเสานี่
ห้องไว้เสา
ตั้งแต่
กินไม่เสาก็ได้หรอก
เพราะว่ามื่นก็สิได้นั่นนี่เด้ มาเด้อมึงแน่แขกไผมานี่
ใหญ่เลยอยู่หันบ่
ฮ้อนนี่ก็บ่ได้ยอมนะมกอยู่หั่นนะ <laughs> สู้ๆอยู่ว่า <laughs> อากาศก็ฮ้อนเอ้าแฮง มีอยู่4กระสอบเนาะครับ ตะปูนี่เอาใส่เบิดนี่ก่อนจังว่ากันอีกเทื่อนึงเนาะ อย่างละแก๊สเพราะว่าเฮือนใหม่ต้องใช้ โอ้ตะปูนี่บ่ต้องห่วงเลยพี่น้อง
ใช่
โอ้ยขึ้นแท้นี่อ๋อเห็นผู้สาวเนาะ
ได้ไหม
โอ้
เก่งบ่เนี่ยเฮ้ย
เฮ็ด
นี่กันนะ
อู้
สาวว่านี่กัน
ระวังชนเราได้ฮะ <laughs> เอาสบายดีเด้อเนาะเอาปูนมามอบละนี่ทางน้องโมมาเอาน้ำพี่เจ้านะ ใช้อันน้องกำมล นอนบ่ เอาน้ำไว้ให้ทั้งลูก จากลูกจากแม่แล้วเนาะกินน้ำกันนี่แหละ
แต่เก่าเรายกได้ชอบเลย
โอ้ยานเลย
วันนี้ยกได้สามเพิ่นมาดิ
ใช่สาว
โอ้
โอ้ยยอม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 ใจแล้ว มันยกสามเลยเลยโอ้ ใจยอมยอม
มีแต่วันนี้อยู่
ค่อยเชื่อจะแล้วค่อยเชื่อจะแล้ว
ว่าชีถอยรถเข้าไปพุ่นรถมันติดตัวนี้พี่น้องเอ้ยยันต่ำโพนนี่เดี๋ยวนั่นอีก อ่ะเบิดเด้อเนาะ ป้าเอามาเบิ่งก่อนสะบัดนี่
มีไฟข้างในเลยเนาะ
ไฟฟืนมีครบเรียบร้อย มีแต่ว่านี่แหละเสา ครบดูแล้วนี่ เสานี่ไปเบิ่งดูเด้อเนาะ ว่าสิเป็นจังใดรูปร่างเสา ยังมีบิดแน่สองหรือสามนี่แหละ แต่สีดีดแล้วก็กบบ่แม่นง่ายอยู่
เอาใหม่ลำเดียวเนาะ
<laughs> โอ้ทางน้องโมกันเนาะ
เฮ้ยเชี่ยตื่นเด้
ยังนะ
หนูตื่นเด้
เฮ้ หนูบ่
หนู
หนูน้องโมหนูเฮ็ดไปแล้ว
ยันหนู บ้าตัวเจ้าคือไงกูหนูยันหนูอ่ะ
ฮะ <laughs>
มีช่องอันนี้เลยไอ้กี่ไหลกับตัวนี้
ตัวนี้แหละ
ตัดเอา
แต่ชุมบูหนึ่งงามพอใช้ได้
เก่ากลาง
แค่ว่า
ไม่ลำเดียว
ตัวนี้นี่ลำเดียวเนี่ยเพิ่นพาเด้
ปลากลางเนี่ย
กลางเนาะมันเด้ง
มัน เร่
เด้งแล้วออกแล้ว
งเบี้ยว
ได้อยู่ใส่กลางเอา
ได้ก็
แต่ว่าหากเขาจับดีดไหมเนาะดีดกบ ที่เดือนนึงโอเคเบิดอยู่พี่น้อง
ตรง เนาะเข้าไป
ครบนี่ก็งามอ่องต้องเลยนี่
คันเราแล้วก็งามเลยเด้อ
คักปัญญังแล้วนี่
จับทาแป้ง
ยังมีงอดบ่ลงกิน
เฮ้ย
เกี้ยนมันคือไม่งอด
เฮ้ยยังไม่งอนนะโอ้ย
ฮะ
คนนี้ขี้เกียจเฮ้ย
น่ะไม่งอดเลยน่ะ
กิ้งออกกินนี่อันน่าหนูบ่เล่นออกกินนี่นะโอ้ยเนาะโอ้หนูกะ
หนู เจ้าเรียกหนูพ่อมปะ
มีงอดแล้วเหลนลงกินน่ะ
อ้าว มันมาแต่ใช้ฉันหนูนี่
โอ้มาใกล้แล้วเนาะ
พักด้วยสมบูรณ์
เนาะ นี่แหละพี่น้องเอ๋ยเนาะก็
ตรงกลางเนาะ
เสา
2
แต่ว่าก่อนจะดำเนินการก็ ที่พักที่เช่าและบัดนี้เนาะ อยู่มักกะบกกกมักกะบกคุณบ่
คุณเดี๋ยว
อ๋อ
กับพุ่นฝนตกกับพุ่นกับฝนตกกับหัวให้มาพี่แล้ว
บ่กล้าได้พี่น้องเนาะผ้าฝนตกมานี่คือเฮาฮู้กันเนาะ บ่เสี่ยงได้
ฝนตกกับมานอนนี่ก็ได้แต่ว่า
เออ
ใครเนี่ย
นอนเดียวได้ห้องเดียวกันเลย
แล้วนอนนี่แล้ว
เอา
มันมีสองห้องเด้อ
กวงอยู่หรือว่าผู้โอ้ย
เด้นี่
โอ้กวงกวงแต่เตี้ย
พอของแก๊กแล้วหุ่นน่ะนอนได้
โอ้ยทำที่นอน
เออชาวจีนอนพี่พี่
<laughs>
มาบนหัวยังบ่นั่นน่ะ โอ้โห
แม่นเด้
เพราะว่านั่นคันว่าฝนบ่ตกยังว่าก็เอาเตียงเนาะ
แม่น
เอาเตียงนะเฮามาปลุกอยู่นี้เนาะนั่นก็ปลุกนี่มา
แม่น
อันนี้อีกพี่น้องปลุกแล้วก็เอาไฟตั้งมากั้ง
ขังก็ได้แล้ว
แล้วก็ซื้อ มีเต็นท์มีหยังหรือว่ามุ้งเนาะก็อยู่ได้แหละเนาะแต่ว่าระวังแต่ว่าย่านฝนตกนะเพราะว่า ทางเพิ่นบอกว่าช่วงนี้นี่มื้อสองมื้อมื้อนี่พายุ สิมาเด้
โตตาย
ฝนตกก็มีแต่เขาคนนั้นจังหวะห้องใหญ่อยู่เด้
แต่ฝนตกคันตกแห้งนี่ก็ย่านบ่รอดอยู่อันนี้ก็
ฮะ
เอามันสาดเข้าไปนี่ก็เปียกบ่ได้นี่
เออยันเดี๋ยวสะเด้เนาะ มันอยู่นั่นเด้
แต่ยังใครอยู่ นี่ได้กันแนวนะ ถ้ามันมาอีหลีกันแนวใดกันแนวนะ
เท่าจังว่ากันเนาะ
ต้องแม่นแล้วเด้
เอานี่แหละเนาะเนื้อที่
มุบไปที่บ่นี่
และหันหน้าออกไปทางและทางตะเวนออก อันนี้อยู่ข้างหลังบ้านนี่นะ
ยาวอีกพุ่น
หายาวไปพุ่นละพุกยาว
จะเป็นออกทางพี่หรือว่าบอกหรือทางพี่
แม่นอันแม่นทางนี้แหละ
เป็นอย่างนี้ตามหมู่
เฮ็ดไปแบบนี้นะเบ็ดหมู่
แต่ว่าเดินแล้วนี่สียาวคือเฮือนอันที่ผ่านมาเดินแล้วนี่ยาว30
ยาวเนาะ
เดินแล้วยาว
เดินแล้วยาวมันก็เดิน
เศร้าบ่
โอเคอยู่ ทางนี้เนี่ย10 15 15 16นี่แหละ กว้าง15 16
เจ็ดเลยก็
มีแต่ว่าทางผู้ใหญ่เพิ่น ผู้ที่เพิ่นสิซอยนี่เพิ่นบอกมาว่า จากเสานี่ดึงขึ้นมาฮอดเฮือนนี่ให้เหลือ6เมตร
6 เมตรกับพุ่นแล้ว
เพื่อไว้เฮ็ด
ประมาณใดจ้ะวะ
พี่เลย
โอ้ดังมาเพอเฮือนเรายาวอยู่ได้30เมตรผู้เนาะ
ต่ำกว่าพี่เลยเนาะ ต่ำพี่พุ่นเลยเนาะ6 เมตร
6เมตรนี่เหลือไว้ประมาณ6เมตร
ยาวก่อนได้แต่ที่ไหนยาวก่อนได้
ออกไป
ประมาณพี่ได้เนาะ
นั่นละ
นี่
นี่แหละ6 เมตร
4 5 6ประมาณนี้
เหลือไว้6 เมตรเนาะ หลังจาก6 เมตรแล้วก็ดึงไปเฮ็ดเฮือนเลยบัดนี้ ดึงจากเฮ็ดเฮือนแล้วก็แม่นหน้าบ้านเลย
ตัวนี้เป็นลังนั่นนี่
แม่น
เป็นครัว
ไว้เฮ็ด
เพราะว่าเฮือนครัวหรือว่าห้องน้ำแล้วแต่ว่าห้องน้ำกับเฮือนครัวนี่สิอยู่ในตู้เลย เฮือนสองชั้นแล้วนี่บ่ได้เอาออกอีกข้างหน้าบ่ได้ต่อออกไปอีกได้ จะอยู่ในพื้นในสองชั้นนี้เลย
สั้นก็ดีคือกันเนาะ
แม่น
ก็มาขุดอยู่พื้นนี่ก็ได้เนาะ
แม่นคล้ายๆว่าขุดอยู่ข้างๆแล้วก็ เฮือนสองชั้นแต่ว่ามีห้องน้ำกับห้องครัวอยู่ชั้นล่างเลย
ขุดไปยากดอก
แล้วก็ ระเบียงข้างหน้าก็แม่นหม่องนั่งอยู่นั่งกิน ทางเทิงก็แม่นหม่องนอนจังซี่นะ
3 เมตรใช่
ตัวนี้2 เมตร
หั่นแหละเนาะ จังเขิงมาเดินจากนี่ก็คือเนี่ยเหลือไว้ประมาณจัก เมตรหนึง
หนึ่งว่าเมตรปลาย
เมตรปลายๆเนี่ยเพื่อเป็นทางเด้
อันนั้นเด้
ทางอ้อมคือเอา ทั่วมาหั่นแหละ
ตอนเป็นนั่นนะ ใกล้หลายก็บ่ดี
หลายๆก็บางเทื่อเอาไว้ปลูกผักปลูกหญ้าได้ ห่างประมาณเมตร50ก็ได้ เดี๋ยวก็ไปเลย
ประมาณนี้โค้งเด้ ทางนี้มันไป6 เมตรเนาะ
ประมาณซ้ำกับเพื่อนบ่พัดนั่นแหละประมาณซ้ำนั้นแหละ ประมาณเมตรปลายๆ เนี่ยน้ำในนี่ก็โยมอันนี้แหละ ทรายเฮเนาะมีครบเบิดเหลือก็น่ะเสานี่
เนาะ
เอาฟังบ่เลิกฟังหน่อยนึง
ประมาณนั้นนะ
20 ปลาย30
แล้วก็โปนั่นนะ
30
ผมเปิดขุมใหญ่ๆเลยเนาะ
เฮ็ดขุมใหญ่หั่นแหละเพราะว่ามันเป็น
ใส่ผมมันแน่น
เฮ็ดขุมใหญ่แล้วเอาดินใช้ละลายถมเฮ็ดดึกๆรถตัวนี้ ว่าตัวนี้เนี่ยสิยึดไว้ ทางเฮือนอันน่ะเอ้ยเพชรนี่ตอนนี้นี่ เบิดแล้วเรียบร้อยแล้วบ่
ยังบานยังบ่ติด
ก็ยังปิดบานนี่แหละยังก็
เป็นยังเป็นมาบานใหญ่บาน
บานใหญ่ก็ยังบ่มี
อันนั้นบาน นั่นบานยืนยังบ่ได้มา
พวกบานพับ
มีแต่
มันพับลูกกรต่อล็อกนี่เนาะ
ต่างบานบานต่าง
ล็อกก็ยังบ่มี
ลูกเกาะลูกกอยังทันมาเบิดนะ
แค่นั้นก็พอดีได้พักคันว่าตอนนั้นท่านได้มากะมาดึงตัวนี้ก่อนเนาะ
ตอนนั้นท่านมาก็มาเฮ็ดที่ก้อนเมื่อเช้านะ เฮ็ดแล้วแล้วก็
ยกมาเลยเหรอ
คนขึงมื้อนี้
บ่แล้วไอ้คือลุงเราคุยว่า
อื่นก็ ขึง นี่ ขึงนี่เห็นมั้ย
ไปซักปูนเป็นบ่คือเราบอกสิ
ปูน
เขาจะกชิมาหรือบ่มื้ออื่นน่ะ
มาประมาณ8 9 10โมง 10 โมงหุ่นจัก
มากันก็มันบ่มาแต่เช้าเนาะ
ก็บ่ได้มาเลยครับ เห็นหมดแต่เก่า
มีแต่เก่าหั่นแหละ
นั่นนะมาเพราะว่าบืนก็มีแต่มาเคิงตัวนี้ไว้
มาขึงตัวนี้ไว้
มาเอาตัวนี้ก่อนตื่นเช้ามา
เคิงตัวนี้ไว้เพราะว่ามือฮื้อก็สิได้ย่อเด้ มาเคิงก็สิประมาณเต็มที่ก็ครึ่งมือเนาะ
ปานนั้นแหละ
ประมาณนั้นแหละ
ครึ่งประมาณนั่นแหละ
ไม่เขาก็มีไม่เนาะ
ปิดไม้นี่แหละมีกบบ่อยู่
เพราะมันยัง
ไม่ต้องเอาตัวนี้แหละงินเอาตัวนี้แหละทำเราก่อน เป็นไม้48ตรงนี้
อ๋อมายังนั่น
แมว
เฮ้ จักถามแล้วเบิ่งอยู่ฮะ
มันยังนางนี่
จังเตี้ย
บนอาบน้ำลูก
ฮะ
คนอาบน้ำ
โอนชาบ่
โอ้
ขังไว้แล้วขังลูกเราไว้
นี่ดิ
เรียกว่าใส่น้ำให้มันลิ้นนะ
เวลาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเด้เอาลูกมาไว้นี้แล้วเราหนึ่งเขา
ในงอดเนี่ย
เออ
เนาะ พูดเนาะเสือกับป้าขาโกโตนอยู่อันนี้เนาะ เอาซะเนาะเดี๋ยวจังน้อยก็สิได้เดินทางเอาไปซื้อน้ำไปเนาะเอ้ย เอาน้องมูเด้อ
โดย
เรียบร้อยนี่มื้ออื่นเบิ่งแย่งน้ำกันเด้อเพราะว่าสายจังน้อยเพิ่นเลยไปเชียงเข้ามาเพื่อไปส่งลูกเข้าโรงเรียนอีก 8 โมงปลาย 9 โมงเพิ่นได้มาฮอดกะ แต่ อันตะปูนี่แหละเนาะอย่างละแก๊ส มีตะปู5กับตะปู8กับ10ในการน้ำในเด้อ
โดย
กับปูน4กระสอบมาเสียงมามอบให้มื้อนี้เนาะ
โดย
เด้อไปหน่อย เอาสะเนาะมีแต่ว่าของทั้งหมดทั้งมวลนี่เด้อ เป็นของทางแม่นาง จากประเทศอังกฤษ เนาะ
ขอบใจ <coughs> ขอบใจเด้อแม่นางที่ซื้อเหล็กตะปูซื้อน้ำแล้วก็ซื้อปูนขอให้แม่อยู่ดีมีแรงให้สุขภาพเข้มแข็งความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี แม่ช่วยส่ำใดก็ขอกลับคืนหาแม่ร้อยเท่าพันเท่าเด้ออายุมั่นขวัญยืนเด้อสา
โอ้ยเอาเนาะ นอนเนาะกระมนเนาะ
โดย
เอาสะเนาะมีแต่ว่าตามนั่นเด้อเสยเด้อ
โดย
มื้ออื่นพอละจังว่ากันมาเบิ่งมาแย่งน้ำกันพี่น้องเอ้ย เอาสามีแต่บ่เสียงเดินทางก่อนเนาะ
โดย
โดยอาสบายดีเด้อทางน้องโม
สบายดี
โอเคพี่น้องเอ้ย ไปบาดนี้เนาะ
นี่มันยัง
ติดได้แล้วบ่รถ มันเกี่ยวกับมันหูเทียนบ่ ได้เรียบร้อยแล้วเนาะ เฮ็ด อ๋อ โอเคแล้วสะเนาะบัดนี้ เอาปิดเกยก็ได้สะเนาะ แต่ว่าก่อนอื่นเด้อบ่เสียงเห็นเจ้าขี่รถ ใจเย็นๆนี่เด้อ
โดย
ค่อยๆมาค่อยๆไปเนาะอุ้มลูกน้อยซ้ำพี่น้องอุ้มลูกบ่ใส่ไปข้างหน้าบ่ ป้าดู รถบัดมันบ่มีโกบซ้ำเดียวไปรถยังห่างไปเบิดเลยเนาะ <laughs> เบรกยังดีอยู่หรอวะ เช็คเบิ่งนี่เด้อ เบรกบ่มีมันว่าสิขี่ไปอย่างเดียวโอ้บ่ได้เด้ มีแต่ว่าคอยมาคอยไปหั่นน่ะเด้อ เห็นเป็นไปซื้อออกไปซื้อกับข้าวไปน้องป้าปิ้วรถนึกว่าไผเอ้าว่ะเห็นแล้วว่ะ นั่งกินข้าวอยู่เด้ ป้าซะเนาะ ตามนั้นแหละเนาะ คันว่าเรือจากพุ่นมานี่บ้านพี่กับหน้าบ้านก็สิเดือได้หลายเมตรอยู่ดอกเนาะ
ตายเดี๋ยวนี้มัน
โอ้ประมาณที่แล้ว
ฮอดบ่10 เมตรเนาะ
นั่นมันก็
ได้อยู่ดอก10 เมตรเนาะ
ได้อยู่
เพราะว่า ยาวเฮือนเนาะดินเนาะนี่ยาว30เด้ เดี๋ยวเฮาเพื่อไว้พุ่นน่ะ6 แล้วจาก6แล้วขึ้นมาพี่ก็ประมาณ
6 เมตร 20 กว่าเมตรเลย
9เดี๋ยวจะหันก็ขึ้นมานี่ก็10ปลายเนาะยังเหลือหน้าบ้านโอ้ยังเหลือหลายอยู่ โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าเน้นเลยเฮาอยากให้หน้าบ้านนี่แหละเพื่อ
แรกก็ไป พ่วงเนาะ
กว้างขวางมันสะอาดมัน กว้างนะมันอนาคตข้างหน้า
เราน่าจะออก
จอดรถจอดรางหรือว่าต่างๆ เอาสะเนาะป้าสะเนาะเมื่อ ไปเอาน้ำเจ้าบ่าวเพิ่นปิดได้บ่จักโรงงานกะ
โอ้มีแต่ ปูนปิดหมดแล้วแต่ที่อันนี้เราบ่ได้กินน้ำได้ว่า
เอาไปก็เด้อน้องหมูเด้อ อันน่าหัวเจ้านี่ มื้อนี้มันล่มบ่เลย ปิดไม้เด้อ <laughs> เอาไปซื้อน้ำก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยผู้มีอยู่จักตุกเนาะ3-4 ตุกอันตุกนี่เฮือนของทางไอ้เพ้นน้ำมันเนาะ ไปเนาะพี่น้องเอ้ย
ของเขา
เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ มาฮอดหม่องเอาน้ำเอาในหม่องเก่าแต่ว่ารอบที่สอง
ได้เนาะ เอา
มีอยู่6บ่ ตุก นี่เนาะ โจมแล้วแหละไอ้ดอก เดี๋ยวเท่าไรเอ้ย 36,000เนาะ 36
กระดุกกระดุกมันมีหัวด้วย
ฮะ
หัวไหน
หัวบ่
มันเริ่มมัน
นี่บ่ เอาเปลี่ยนไหมเนี่ย
โดย หัวบ่ คันนั้นก็เอาไหม
ไม่ เราจะเป็นให้บ่ได้
ປ່ຽນໃໝ່ຊະ. ພີ່ນ້ອງເນາະ ຖືວ່ານ້ຳໃນກະນີ້ແຫຼະ ເພາະວ່າຊ່วงนี้อากาศกะຮ້ອນເອົ້າພີ່ນ້ອງ ນ້ຳນີ້ຕ້ອງມາກ່ອນໄດ໋ເນາະ. ນ້ຳໃນບໍ່ມີນີ້ເມື່ອຍເລີຍພີ່ນ້ອງ ເຮັດວຽກເຮັດງານ. ເອົາໄວ້ຕົ້ມ ເອົາໄว้แกง ไว้อยู่ไว้กินเนาะ ເອົາ ຫົກຕຸກພີ່ນ້ອງເອີຍ ຮຽບຮ້ອຍເນາະ. <laughs> ຢູ່ຈັດສັນໂພນສິມນີ້ແຫຼະ. ໂດຍ ຄັນວ່ານັ້ນກະເອົາເບີໂທລາວໄວ້ກໍໄດ້ເນາະ ຫຼືວ່າ
ເອົາເບີໂທນຳນີ້ໄດ້.
ເອົາ ຄືວ່າໄດ້ຢູ່ໃນຕຸກເນາະ ເບີໂທເນາະ.
แถวใดจัดสัน?
ຈັດສັນເຂົ້າໄປໃນນີ້ແມ່ເອີຍ ມີຢູ່ສອງໂຊນ.
ໄກໄດ໋ ເຮົາບໍ່ເຄີຍໂຊນ ໄກນະ.
ບໍ່ພໍ 5 ບໍ່ພໍ 3 ໂລຊ້ຳ.
ແພງນະ.
ຄືວ່າໄດ້ ຢ່າຫຼອກ ມັນເອົາເຂົ້າມາເລື້ອຍຢູ່ ດຽວອັນນີ້ຊື້ມາກໍໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມື້ອື່ນພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເອົາ ຈັ່ງໃດກໍບໍ່ຊຽງກໍຕ້ອງຂອບບຸນຂອບຄຸນທາງແມ່ນາງຢູ່ປະເທດອັງກິດເນາະ ທີ່ໄດ້ສົມທົບຊ່ວຍເຫຼືອທາງນ້ອງໂມເຮົາໃນຄັ້ງນີ້ເດີເນາະ ເລີ່ມສ້າງບ້ານຕໍ່ເຕີມໃນຄັ້ງນີ້ເດ້ເນາະ. ໂດຍ ເອົາ ຈັ່ງໃດກໍຂໍໃຫ້ແມ່ຢູ່ດີມີແຮງ ສຸກກາຍສະບາຍໃຈ ແມ່ປາດຖະໜາສິ່ງໃດກໍຂໍໃຫ້ໄດ້ສົມມຸ່ງມາດປາດຖະໜາເດີເນາະ. ທຸລະກິດການງານ ການຄ້າການຂາຍຕ່າງໆເນາະ ກໍຂໍໃຫ້ລາບໃຫ້ລື່ນ ໃຫ້ໂຊກໃຫ້ໝານ ໃຫ້ລ່ຳໃຫ້ລວຍເດີເນາະ. ພ້ອມດ້ວຍ FC ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງຜູ້ໃຫຍ່ໃຈບຸນເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນເດີພີ່ນ້ອງເດີເນາະ. ເອົາ บ่าวเชียงลาไปก่อนกับภาพบรรยากาศนี่แหละพี่น้องเนาะ อยู่หน้าปากทางก่อนจะเข้าบ้านโพนสิมพี่น้องเอ้ยเนาะ. นี่แหละ อยู่กลางทุ่งไร่ทุ่งนา ງົວຄວາຍก็เริ่มฮ้องว้าๆ อยู่เนาะ. ເອົາ ໄປເດີພີ່ນ້ອງເດີ ສະບາຍດີ.